เรามาพูดคุยกันแบบเพื่อนๆแบบพี่น้องที่เราจะเอาเรื่องราวทุกอย่างเนี่ยในปปชมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน เขาคือผู้ที่มากด้วยความรู้ในเรื่องของกฎหมายป้องกันการฟ้องปิดปากค่ะ อาจจะยังงงๆ เพราะตอนนี้มันมีทั้งกฎหมายป้องกันการฟ้องปิดปาก กฎหมายคุ้มครองช่วยเหลือพยาน
การคุ้มครองพยานการคุ้มครองพยานเนี่ยนะครับมันจะเป็นเรื่องการคุ้มครองเนื้อตัวร่างกายนะครับจากการถูกข่มขู่คุกคามแต่ถ้าเป็นเรื่องกฎหมายป้องกันการฟ้องปิดปาก
อืม อืม ค่ะ
มันจะสโคปแคบกว่านั้นก็คือจะสโคปให้เฉพาะการคุ้มครองตัวท่านเองที่เป็นคนมาให้ถ้อยคำชี้ช่องแจ้งเบาะแสแต่ถ้าเป็นเรื่องป้องกันการฟ้องปิดปากเนี่ยจะก็จะเป็นมาตรการในการช่วยเหลือทางคดีนะครับเช่นหาทนายความให้นะครับหรือว่าเป็นช่วยค่าใช้จ่าย
อืม ค่ะ
ค่าธรรมเนียมขึ้นศาลนู่นนี่นั่น
สวัสดีค่ะทุกคนเรามาเจอกันอีกแล้วนะคะกับรายการ NACC Explorer ค่ะ ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะเป็น Season สองแล้ว ซึ่งในปีนี้นะคะเราก็ยังคงคอนเซปต์เดิม เรามาพูดคุยกันแบบเพื่อนๆแบบพี่น้องที่เราจะเอาเรื่องราวทุกอย่างเนี่ยในปปชมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน ซึ่งวันนี้เช่นเคย เราอยู่กับเพื่อนเรานั่นเองเจนวิทย์ค่ะสวัสดีค่ะเจนวิทย์
สวัสดีครับคุณไนซี่
เออวันนี้นะนายจะบอกว่า
นะครับ ไม่ไม่สวัสดีผู้ชมเลยเหรอ
อ๋อโอเค สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีคุณผู้ชม
วันนี้เราเหมือนเดิมเราก็ยังคงอยู่กับเจนวิทย์ซึ่งเขาคือผู้ที่มากด้วยความรู้ในเรื่องของกฎหมายป้องกันการฟ้องปิดปากค่ะ
ครับ
คุณผู้เชี่ยวชาญ เอ
โอเค
อ เราต้องบอกว่าตั้งแต่ที่เราได้มาคุยกันเจนวิทย์ก็มีในเรื่องของกฎหมายฟ้องปิดปากเนาะ คนเขาก็ถามกันมาเยอะ แล้วเขาก็แบบอาจจะยังงงๆ เพราะตอนนี้มันมีทั้งกฎหมายป้องกันการฟ้องปิดปาก กฎหมายคุ้มครองช่วยเหลือพยาน หลายๆคนเขางง เขาสับสนว่า เอ๊ะ มันยังไง มันต่างกันยังไง ลองเล่าภาพรวมให้ให้ฟังอีกสักรอบหน่อย ได้ไหม
โอเค
เออ
ครับก็ผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้วเนาะตั้งแต่กฎหมายมีผลใช้บังคับนะครับ
ค่ะ
มันมันมีความสับสนนิดนึงตรงที่ว่ามันมีมาตรการการคุ้มครองของทางคณะกรรมการปปชเนี่ย
อืม
ให้กับคนที่มาแจ้งข้อมูลเบาะแสนะครับหรือว่าเป็นพยานให้กับเราเนี่ยมันมีอยู่สอง
ค่ะ
สองส่วนที่มันคล้ายๆกัน
อืม
นะครับมาตรการหนึ่งที่มีอยู่เดิมอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
นะครับก็คือเรียกว่ามาตรการการคุ้มครองพยานนะครับมันจะมีความแตกต่างจากมาตรการการคุ้มครองการป้องกันการฟ้องปิดปากที่เป็นกฎหมายที่แก้ไขใหม่
ค่ะ อืม
นะครับอธิบายอย่างนี้แล้วกันว่าการคุ้มครองพยานการคุ้มครองพยานเนี่ยนะครับมันจะเป็นเรื่องการคุ้มครองเนื้อตัวร่างกายนะครับจากการถูกข่มขู่คุกคาม
อ่ะ อืม อ่า
โดยคนที่เขาเสียผลประโยชน์นะครับ
ค่ะ
เขาบางทีเขาก็ มาขู่พยานอย่างเงี้ยอ่า
อ่าฮะ อ่าสมมติว่าสมมติไนท์อ่ะโดนโดนโดนขู่ไนท์ทำงานอยู่ตรงเนี้ยแล้วไนท์รู้สึกไนท์ไม่ปลอดภัย
ครับ
ไนท์สามารถขอความช่วยเหลือยังไงได้บ้างถ้ากฎหมายตัวนี้
อ่ะปกติก็คือสามารถมายื่นคำร้องขอคุ้มครองพยานได้ที่จะที่สำนักงานปปชส่วนกลางหรือว่าที่ภาคที่จังหวัดคือที่ที่ท่านสะดวกครับ
อืม ค่ะ อืมขอเปลี่ยนที่ทำงานเลยได้ไหม
สะดวกที่ไหนก็ไปที่นั่น อ่ายัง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 ไม่ใช่อันนั้น
อ๋อยังยังใช่ไหมอ๋อ
อันนั้นจะเป็นอีกมาตรการหนึ่งจริงๆก็มีอยู่นะครับเป็นอีกมาตรการหนึ่งเลยแต่ว่ามันมันจะไม่
อ๋อ
ไม่ไม่สับสนเท่าเรื่องคุ้มครองพยานกับเรื่องคุ้มครองการฟ้องปิดปาก
อืมค่ะ
เลยอธิบายขออธิบายสองเรื่องนี้ก่อนเดี๋ยว้ถ้าเรื่องนั้นอีกมันจะยาวไป
ได ต้องเชิญ
<laughs> อีกแล้วเหรอ
อ่ะโอเค อ่ะงั้นเล่าเรื่องนี้ก่อนเลย
<laughs> โอเคครับ
ค่ะ
ที่ไหนถามเมื่อกี้ว่าคุ้มครองพยานนะครับยื่นขอคุ้มครองที่ไหนยังไงก็ไปที่ส่วนกลาง
อืม ค่ะ
ปปชส่วนกลางก็ได้ไปที่สำนักงานปปชภาคก็ได้สำนักงานปปชประจำจังหวัดก็ได้นะครับเอาเอาที่ท่านสะดวกครับ
อืมค่ะ อืม
ท่านบางทีท่านอาจจะเคยไป ให้ข้อมูลเบาะแสไว้ที่ส่วนกลางแต่ว่าจริงๆแล้วบ้านของท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ที่ทางอ่าไม่ได้อยู่ที่นนทบุรีไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจจะอยู่ภาคเหนือ
อือหือ
อาจจะไปที่สำนักงานปปชภาคห้าไปที่เชียงใหม่
อืมค่ะค่ะ
อย่างเงี้ยก็ได้แล้วแต่แล้วแต่แล้วก็
ค่ะ
เพียงแต่ว่า ความแตกต่างของ มาตรการสองมาตรการเนี่ยครับที่ที่อยากอธิบายก็คือว่าการคุ้มครองเนี่ยถ้าเป็นเรื่องการคุ้มครองพยานนะครับ ถ้า มีใครที่สนใจอยากจะดูรายละเอียดอ่ะมันจะอยู่ที่มาตราหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดของกฎหมายปปช
อืม อืม ค่ะ
ปีหกสิบเอ็ดอยู่แล้วนะครับก็ไปดูรายละเอียดได้
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีการคุ้มครองเนี่ยคุ้มครองที่ตัวพยานที่มาให้ที่มาให้ถ้อยคำ
อือฮึ ค่ะ
นะครับแล้วก็ยังคุ้มครองรวมไปถึงอ่าเป็นสามีภรรยา
อืม
พ่อแม่ลูกใช่บุคคลใกล้ชิดเพราะว่าเวลาเขาข่มขู่เขาอาจจะไม่ได้ข่มขู่เราก็ได้
ครอบครัว ค่ะ อือฮึ
เขาอาจจะไปข่มขู่ญาติพี่น้องเราอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
อาจจะกฎหมายก็จะครอบคลุมดูแลไปถึงส่วนนั้นแต่ถ้าเป็นเรื่องกฎหมายป้องกันการฟ้องปิดปาก
อือฮึอืม ค่ะ
มันจะสโคปแคบกว่านั้นก็คือจะสโคปให้เฉพาะการคุ้มครองตัวท่านเองที่เป็นคนมาให้ถ้อยคำชี้ช่องแจ้งเบาะแส
อืม
นะครับเพราะว่าการ กลั่นแกล้งฟ้องปิดปากเนี่ย มันจะเป็นการใช้มาตรการทางกฎหมาย
อือฮึ
นะครับมากลั่นแกล้งเช่น สมมุติเขารู้ว่า ผมเนี่ยไปร้องเรียนกับทางปปชเนาะ
ค่ะ
นะครับเขาก็มองว่าเอ้ย มีเจตนาไม่ดีกับเราหรือเปล่าอย่างเงี้ยก็เลยไปฟ้อง
ฟ้องคืน
เออใช่หรือไปแจ้งความอย่างเงี้ยบอกว่า
อ่าไปฟ้องคืน อืมอืม
คุณหมิ่นประมาทผม
ค่ะค่ะ
อย่างเงี้ยครับ
กฎหมายตัวนี้ก็เลยไปช่วยคุ้มครองของคุณเจนวิทย์แบบนี้
ใช่ ใช่ก็จะจะคุ้มครองเฉพาะคนที่โดนฟ้องนี่แหละไม่ได้ไปคุ้มครองถึงญาติพี่น้องอะไร
อ่าฮะ ค่ะค่ะอ๋อก็คือมันจะแตกต่างกันเนาะระหว่างคุ้มครองพยานก็คือจะคุ้มครองความปลอดภัยทั้งในตัวของเราเองและครอบครัวเรา
ครับ ใช่
แต่ถ้าเป็นกฎหมายป้องกันการฟ้องปิดปากเนี่ยจะคุ้มครองในส่วนของของตัวเราเองรวมถึงกระบวนการทางกฎหมาย
ใช่ ใช่ใช่ครับแล้วก็มาตรการที่จะเข้าไปช่วยคุ้มครองเนี่ยก็จะต่างกัน
ถูกต้องไหมคะอ่า
ถ้าเรื่องคุ้มครองพยานพอมันเป็นการคุ้มครอง
ค่ะ
ในส่วนของเนื้อตัวร่างกายอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะมีการ
อืม
จัดหาที่พักเซฟเฮาส์
อ่าค่ะ
เปลี่ยนชื่อ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องป้องกันการฟ้องปิดปากเนี่ยจะก็จะเป็นมาตรการในการช่วยเหลือทางคดีนะครับเช่นหาทนายความให้นะครับหรือว่าเป็นช่วยค่าใช้จ่าย
อ่า อืม ค่ะ
ค่าธรรมเนียมขึ้นศาลนู่นนี่นั่นในการต่อสู้คดีอ่าครับนี่คือความแตกต่าง
อืมโอเค นี่ก็น่าจะชัดเจนเนาะในส่วนของข้อแตกต่างที่หลายๆคนเนี่ยก็ถามมาว่ามันต่างกันยังไงหลายๆคนสงสัย แต่ว่ารายละเอียดที่เราพูดคุยกันยังไงก็ตามเนี่ยก็ยังสามารถที่จะโทรมาสอบถามปปช.หรือว่าเข้าไปดูข้อมูลในเว็บไซต์ปปช.ได้ตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของที่เราคุยกันเจนวิทย์หลายๆเรื่องเลยจริงๆเราคุยกันนอกรอบหลายครั้งว่าในส่วนของกฎหมายป้องกันการฟ้องปิดปากที่เราอยากจะพูดให้กับคุณผู้ชมของเราเนี่ยได้ฟังกันอะมีอะไรบ้างที่มันเริ่มมีข้อคำถามมาแล้วหลังจากที่กฎหมายตัวนี้ออกมาตรออกออกมาใช้การจริงๆอ่า
โอเคครับทีนี้ก็กลับมาที่กฎหมายป้องกันการฟ้องปิดปากของเรามาตราหนึ่งร้อยสามสิบสองที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมนะครับก็จริงๆตั้งแต่ที่กฎหมายปปชฉบับใหม่เนี่ยมันมีผลใช้บังคับไปตั้งแต่วันที่หกเดือนหกอ่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับก็ไอ้ตัวกฎหมายเนี่ยมันจะกำหนดหลักการใหญ่ๆเอาไว้ว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยจะคุ้มครองใครบ้าง
อืม
นะครับแล้วก็ คุ้มครองจากการถูกกลั่นแกล้งแบบไหนนะครับแล้วก็มีมาตรการอะไรที่จะเข้าไปช่วยเหลือ
อืม
กฎหมายจะกำหนดไว้เป็นหลักการกว้างๆ
นิดนึงนายก็เคยโดนคำถามมาเหมือนกันว่าฉันจะถูกเอ่อถ้าถ้าโดนฟ้องเนี่ยแล้วแล้วฟ้องเอ่อเดี๋ยวนะจะโดนถูกกลั่นแกล้งยังไงบางคนเข้าใจผิดเจนวิทย์บางคนเข้าใจว่าสามารถคุ้มครองได้ได้ทุกคดี
ครับ อือฮึ
เอ่อบางคนเขายังอาจจะยังไม่ได้เข้าใจว่าเราคุ้มครองเฉพาะคดีทุจริต
อือฮึ
เจนวิทย์ลองพูดให้เขาเข้าใจอีกสักนิดนึงหน่อยเพราะหลายๆคนเข้าใจผิด
อ๋อ โอเค
อ่า
ครับคือด้วยความที่ว่าการแก้ไขเพิ่มเติมในส่วนเรื่องกฎหมายป้องกันการฟ้องปิดปาก อันเนี้ย
ค่ะ
มันมีการแก้ไขเพิ่มเติมอยู่ในกฎหมายพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตเนาะ
อืม
นะครับซึ่งเป็นกฎหมายที่ให้อำนาจของคณะกรรมการปปชในการทำคดีทุจริตเป็นหลัก
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่า ท่านไม่ได้มา ร้องเรียนกล่าวหาเรื่องคดีทุจริตแต่สมมุติว่า วันดีคืนดีเนี่ยท่านไปร้องคดีเช่นคดีทรัพยากรธรรมชาติ ครับไปแจ้งความกับตำรวจแต่ไม่ได้เกี่ยวเรื่องการทุจริตนะหรือการปฏิบัติหน้าที่นะครับวันดีคืนดีท่านถูกฟ้อง
อืม อืมค่ะ อืม
จากคนที่เขาเสียผลประโยชน์เนี่ยสมมติคดีป่าไม้อย่างเงี้ย
อืม
นะครับก็ ท่านเนี่ย จะไปร้องขอรับความช่วยเหลือเรื่องการป้องกันการฟ้องปิดปาก กับหน่วยงานที่รับผิดชอบคดีนั้นน่ะยังไม่ได้ เพราะว่าด้วยความที่เนื้อหาของกฎหมายอะครับมันมันถูกบัญญัติไว้ในเฉพาะในพรบ
อืม
พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริต
ค่ะ
เท่านั้นนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้าเนี่ยมันก็เคยมีมีความพยายามในการ
อืม
เอาหลักการในเรื่องการป้องกันการฟ้องปิดปากเนี่ยครับไปกำหนดเป็นกฎหมายกลางอยู่
อื
นะครับมันก็ถ้าเกิดว่ากฎหมายนั้นทำสำเร็จครับ
ม ๆ ค่ะ
ก็มันก็จะใช้ได้กับทุกคดีแหละแต่ว่าอันนั้นก็จะเป็น
อืมแต่ตอนนี้ยังเนาะ
ใช่ครับแล้วมันก็จะเป็นในส่วนส่วนของเข้าใจว่าน่าจะเป็นกระทรวงยุติธรรมที่รับผิดชอบในส่วนนี้อยู่
อืม ค่ะค่ะโอเค
ครับผมครับ
งั้นก็เคลียร์นะคะว่าในส่วนของกฎหมายป้องกันการฟ้องปิดปากเนี่ย เราจะใช้เฉพาะในส่วนของคดีทุจริตเท่านั้นก่อนณวันนี้
ณวันนี้นะ ใช่ใช่ใช่
ค่ะอนาคตก็จะพยายาม เอ่อ เชื่อว่าในส่วนของกระบวนการทางกฎหมายเขาก็น่าจะพยายามทำกันอย่างนี้แหละ
ใช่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 ครับ
เนาะเพื่อที่จะทำให้สร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการที่เราจะตรวจสอบเนาะ
ครับ
การทำงานของหน่วยงานภาครัฐต่างๆนะคะ
ครับ ครับ
ต่อไปแล้วในส่วนของเขาเรียกว่าการเข้ามาขอความขอความช่วยเหลือมีขั้นตอนหรือกระบวนการอะไรยังไงบ้างอะเจนวิทย์
โอเคก็เมื่อกี้อย่างที่เกริ่นไปตั้งแต่แรกตอนที่กฎหมายปปช
อืม ค่ะ
แก้ไขเพิ่มเติมนะครับมันกำหนดเฉพาะหลักการใหญ่ๆมันเกิดคำถามจากทั้ง
ค่ะ
คนภายนอกอะครับที่เขาได้รับความเดือดร้อนอ่ะก็มีคำถามว่าต้องไปยื่นที่ไหน
อืม อืม
ทำยังไงบ้าง
ค่ะ
นะครับหรือแม้แต่ในในมุมของเจ้าหน้าที่เราเองเนี่ย ได้รับ ตัวกฎหมายมันมีผลใช้บังคับแล้วแหละ
ใช่
คนที่เดือดร้อนเขาก็เดือดร้อนแล้วเขาก็มาขอความช่วยเหลือแล้ว
อือฮึ
เจ้าหน้าที่เราเองก็ยังสับสนอยู่ว่าเอ๊ะถ้ารับคำร้องมาแล้วเนี่ยต้องทำยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะครับหลังจากวันที่หกมิถุนาวันนั้นที่กฎหมายมีผลใช้บังคับแล้วก็ช่วงเวลาถัดมานะครับก็ทางคณะกรรมการปปช.ก็ได้มีการออกระเบียบ
หก
นะครับขออนุญาตให้ชื่อเต็มๆแล้วกันเผื่อว่ามีใครอยากไปศึกษาต่อเพราะว่ามันจะมีผลกับคนที่เขาได้รับความเดือดร้อนด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับชื่อระเบียบก็คือระเบียบคณะกรรมการปปช.ว่าด้วยการให้ความช่วยเหลือการขอรับความช่วยเหลือและการยกเลิกการให้ความช่วยเหลือตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบสองทับสอง พ.ศ.
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันนี้คือชื่อเต็มๆ
เดี๋ยวจะให้ทางกราฟิกขึ้นชื่อให้
เยี่ยมมาก
อ่าเดี๋ยวขึ้นชื่อข้างล่างนี้เลย
ข้างล่างนี้
นะคะ นะคะว่าชื่ออะไรแล้วเดี๋ยวไป
นะครับ
search ดูในข้อมูลบนเว็บไซต์ปปช.ของเรานะคะ
คือระเบียบฉบับนี้ครับปัจจุบันมีผลใช้บังคับแล้วคือมีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดกันยา
ค่ะ
ที่ผ่านมานะครับ
อืม ค่ะ เมื่อไม่กี่เดือนมานี้เอง
ใช่ใช่ใช่ซึ่งระเบียบฉบับนี้นะครับมันก็จะกำหนดรายละเอียดขั้นตอนต่างๆเอาไว้
อืม อืมค่ะ
นะครับ ตั้งแต่ว่าถ้าคุณได้รับความเดือดร้อนแล้วนะครับคุณจะไปยื่นคำร้องขอรับความช่วยเหลือที่ไหนได้บ้าง
อืม
นะครับพอมีการยื่นคำร้องขอรับความช่วยเหลือมาแล้วทางเจ้าหน้าที่ปปชเนี่ยต้องดำเนินการอะไรยังไงต่อไปบ้าง
อืม อืมค่ะ
นะครับ พอกรรมการคณะกรรมการปปชพิจารณาแล้วเห็นว่าสมควรได้รับความคุ้มครองแล้วนะครับ
อืม
จะต้องมีการเข้าไปให้ความช่วยเหลือวิธีการใดบ้าง
อืม สมมุติเลยนะ ถ้าไนท์เนี่ย ไปไปให้ข้อมูลปากคำกับปปชและที่จังหวัดนครพนม
ครับ
ที่จังหวัดนครพนม
ครับ
แล้วไนท์เห็นแล้วว่าคือเรื่องของไนท์เนี่ยมันเกิดขึ้นมานานแล้วมานานแล้วแล้วไนท์เพิ่งเห็นว่ากฎหมายตัวนี้มันเพิ่งออกมา
อือฮึ ครับ
เมื่อเดือนหกวันที่หกเดือนเอ้ยวันเดือนหกมิถุนายนที่ผ่านมาแล้วไนท์รู้สึกว่าก่อนหน้านี้ไนท์สู้อยู่คนเดียวเลยกับการไปขึ้นศาลในการโดนโดนฟ้องคดีโดนโดนฟ้องคืนอะ
ครับ
ไนท์สามารถมาขอความช่วยเหลือได้ไหม
คือกฎหมายแล้วก็ระเบียบ
อืม
เรื่องการป้องกันการฟ้องปิดปากมันจะมีบทเฉพาะกาลกำหนดเอาไว้
อืม
นะครับ อธิบายง่ายๆก็คือว่าสมมุติว่าที่ไนซี่ยกตัวอย่างเมื่อกี้
อืม
ไนซี่โดนคดีอยู่
อืม
โดนฟ้องกลั่นแกล้ง
โดนฟ้องคืนใช่
อ่า ถ้าคดียังไม่ถึงที่สุด
อืม
นะครับไนซี่สามารถมาขอรับความช่วยเหลือได้
อ่า
มันจะตัดจบตรงที่ว่าถ้าก่อนหน้าเนี่ยไนไนซี่โดนคดีใช่ไหม
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าคดีนั้นมันถึงที่สุดไปแล้วเนี่ยอันนี้มันจบละเข้าไปช่วยเหลืออะไรก็คงไม่ได้นะครับ
จบไปแล้วอ่า อ่าแต่ถ้าเป็นเคสว่ายังไม่จบอยู่ในขั้นตอนของการสืบสวนสอบสวนอยู่
อะไรก็ตามใช่
ไนท์มาขอความช่วยเหลือได้เลยแล้วไนท์ต้องมาขอที่ส่วนกลางหรือที่นครพนม
ใช่ใช่ครับ อยู่ที่ว่าไนซี่สะดวกที่ไหน
อ่าสมมติในซี่ตอนเนี้ยอยู่ที่นครพนม
อืม
ก็ไปปปชนครพนมได้เลย
ใช่
ก็ไปบอกเขาว่ามาขอรับความคุ้มครอง
ใช่
ช่วยเหลือ
ใช่เรื่องป้องกันการฟ้องปิดปาก
ในค อ่าในคดีนี้
ครับใช่
นายต้องเตรียมอะไรไปบ้าง
โอเคที่อยากแนะนำก็คือว่าถ้าสมมุติว่าสะดวกไปที่ที่เราเคยไปให้การเป็นพยานได้
อืม อืม ค่ะ
หรือว่าเป็นเป็นท้องที่เป็นเป็นพื้นที่สำนักงานปปชที่ทำคดีเราอยู่อะไปที่นั่นจะจะง่ายจะสะดวกที่สุดเพราะว่าเจ้าของเรื่องที่ทำสำนวนของของเราอะจะอยู่ที่นั่นเขาจะรู้เรื่องดีที่สุดเลยว่าคุณได้มาให้การเป็นพยานกับเขาไหม
ค่ะ อืม อืม
อ่าเนี่ยครับ
เหมือนเราให้การกับใครเราก็ไปกับคนนั้นมันก็จะง่ายกับตัวเราเองด้วยเนาะมันก็จะรวดเร็วด้วยถูกต้องไหมคะ
อ่าฮะอ่าฮะ ใช่ใช่เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะลืมแล้ว
อ่ะหมายหมายถึงว่าหื
<laughs>
มหมายถึงว่าตัวไนายเองเนี่ยไปขอความช่วยเหลือเนื่องจากว่าไนท์โดนคดีฟ้องปิดปาก
อ่าฮะ
เออไนท์ก็เลยต้องไปที่นครปฐมพนม
ครับ อ่าอ่าอ่า
ไนท์ก็เลยอยากรู้ว่าตัวไนท์เองเนี่ยต้องไปยังไงไปเจอใครขั้นตอนต้องมีอะไรบ้าง
อ๋อ โอเค
อ่า
โอเคสิ่งที่อยากให้ทุกท่านนะครับเตรียมเป็นข้อมูลเวลาที่ไปยื่นคำร้องขอรับความช่วยเหลือนะครับอย่างแรกก็คือขอให้ท่านระบุชื่อที่อยู่ของท่าน
ของตัวเราเองอืม
ใช่ เลขบัตรประชาชนหรืออะไรที่ระบุตัวตนของเราได้นะครับที่อยู่ก็คือเอาที่อยู่ที่ติดต่อได้สะดวกที่สุด
อืม
นะครับไม่ต้องตามทะเบียนทะเบียนบ้านก็ได้นะครับก็ที่สะดวกที่สุดเพราะว่าเผื่อเวลาที่เจ้าหน้าที่เขาต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเขาจะได้ติดต่อได้ง่ายๆนะครับแล้วก็ข้อมูลที่สองก็คือข้อมูลที่ว่าท่านเคยมาเป็นพยานหรือว่าเคยมาชี้ช่องแจ้งเบาะแสให้กับทางปปช.ในคดีไหน
ค่ะ อืม
ถ้าปกติสมมุติว่าถ้าท่านเป็นผู้ร้องนะครับ
ค่ะ
ท่านจะได้รับเลขรับเรื่องกล่าวหากลับไปเนี่ยก็ถือเลขรับเนี่ยมาจะได้ระบุตัวตนได้ว่าท่านเคยมาเป็นผู้ร้องในคดีนี้ใช่
เรื่องนี้เรื่องไหนอื มๆ
หรือว่าสมมุติว่าท่านไม่ได้เป็นผู้ร้องท่านไม่มีเลขคดีอย่างเงี้ย
อืม
ท่านเคยมาให้การเป็นพยานเฉยๆอย่างเงี้ยครับแล้วท่านไปโดนฟ้องอ่ะท่านอาจจะให้ข้อมูลก็ได้ครับว่าท่านเคยมาให้การที่สำนักงานปปชที่ไหน
อืม ค่ะ
นะครับให้การเป็นพยานในคดีอะไร
อืม
นะครับหรือว่าจำชื่อเจ้าหน้าที่ได้ก็ก็จะดี
อืม ก็ให้ข้อมูลไปเลยเนาะ
ครับ ใช่ใช่ใช่จะได้เป็นเป็นข้อมูลที่เราจะได้รีเช็คว่าคุณเป็นคนที่มาให้ข้อมูลกับเราจริงๆนะครับ
ค่ะ อื ม ๆ ๆ
แล้วก็อ่าเงื่อนไขอ่าเรื่องที่สามที่อยากให้ให้ท่านเตรียมมาก็คือว่าข้อมูลที่ว่าท่านไปถูกกลั่นแกล้งในรูปแบบไหน
ค่ะ อืม
เช่นว่าท่านไปโดนแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีที่สภ.ไหนนะครับเป็นคดีอะไร
อืม
หมิ่นประมาทหรือว่าอะไรหรือว่าณขณะเนี้ยท่านไปโดนฟ้องเป็นคดีแพ่งหรือคดีอาญาอยู่ที่ศาลไหนมีเป็นเลขคดีอะไรเงี้ยก็ก็ให้ข้อมูลกับทางปปช.
อืม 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 แล้วหลังจากที่ไนท์เนี่ยให้ข้อมูลกับทาง ปปช. แล้วเนี่ย เราจะรู้ได้ยังไงว่าเรื่องของเราเนี่ยถึงไหนแล้ว ขั้นตอนต่อไปเป็นยังไงบ้างอะคะ
อ่าฮะครับ
อยากอยากให้เล่าให้ ให้ทุก
โอเค
ทุกคนได้ฟังกันหน่อย
ครับคือในมุมของของของท่านก่อนเนาะนะครับถ้าท่านมาร้องยื่นคำร้องแล้วจะโทรมาสอบถามหรืออะไรเนี่ยก็ก็ได้ตลอดครับจะโทรมาสอบถามกับทางหน่วยที่ท่านมายื่นไว้ก็ได้นะครับเดี๋ยวเขาก็จะประสานงานกันต่อว่าความคืบหน้าตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อ่านะครับอันนี้คือคือในมุมของของท่านที่ได้รับความเดือดร้อนส่วนในมุมของเจ้าหน้าที่ของเรานะครับในมุมของปปชเอง
อืม อืม
นะครับสมมุติว่าอ่าหน่วยงานที่ทำคดีของท่านน่ะ
ค่ะ
อยู่คนละพื้นที่กับที่ท่านไปยื่นคำร้อง
ค่ะ
นะครับเวลาท่านมายื่นคำร้องปุ๊บหน่วยงานที่รับคำร้องของท่านเนี่ยเขาก็จะเช็คดูว่าคดีของท่านน่ะอยู่ที่หน่วยไหนนะครับเช่นท่านอยู่เชียงใหม่ท่านไปร้องที่เชียงใหม่แต่ว่าคดีอาจจะอยู่ที่ส่วนกลางเชียงใหม่รับคำร้องมาคำร้องนี้ก็จะถูกส่งมาที่ส่วนกลาง
อืม อืม
หน่วยงานที่ทำคดีของท่าน
ค่ะ
หน่วยงานที่ทำคดีของท่านเขาก็จะไปดูข้อมูลครับว่าท่านได้เป็นคนที่มาให้ให้คำเป็นพยาน
อืม
นะครับหรือให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับทางปปชเนี่ยจริงหรือเปล่าในคดีของท่านจริงหรือเปล่านะครับเสร็จแล้วพอเจ้าของสำนวนเนี่ยนะครับพิจารณาดูแล้วนะครับว่ามันเข้าเงื่อนไขที่จะเสนอคณะกรรมการปปชให้ความคุ้มครองนะครับเขาก็จะทำเรื่องเสนอคณะกรรมการปปชนะครับเพื่อพิจารณาให้ความคุ้มครอง
โอเคค่ะเจนวิทย์แล้วหลังจากที่เอ่อเจ้าหน้าที่ปปชเราเนี่ยได้ทำข้อมูลให้กรรมการไปพิจารณาแล้วเนี่ยใช้ระยะเวลากี่วันในการที่จะพิจารณาให้การคุ้มครองช่วยเหลือ
ครับผม ครับ โอเคคือถ้าตาม
อืม
กฎหมายนะครับก็ทางคณะกรรมการปปชเนี่ยจะต้องพิจารณาการให้ความคุ้มครองเนี่ยให้แล้วเสร็จภายในสิบห้าวัน
ค่ะ อืม
ครับผมก็คือกรรมการก็จะต้องไปดูแล้วครับว่าเข้าเงื่อนไขพอที่จะให้ความคุ้มครองไหมอันนี้อันนี้อยากอธิบายเพิ่มเติมนิดหน่อย
ค่ะ ได้ได้เลยค่ะอธิบายเลย
ตรงตรงเงื่อนไขนะครับที่ว่ากรรมการปปชจะพิจารณาให้ความคุ้มครองหรือไม่นะครับมันมีเงื่อนไขกำหนดอยู่นะครับซึ่งก็
อือฮึ
ในตัวระเบียบเนี่ยมันก็ล้อมาจากตัว กฎหมายนะครับตัวพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญแหละนะครับเงื่อนไขมันจะมีอยู่
ค่ะ
สามสี่ ข้อนะครับข้อ
มีอะไรบ้างอืม
อ่ะ อย่างแรกก็คือว่า ไอ้เรื่องที่คุณไปถูกกลั่นแกล้ง มันมันเกิดจากเหตุที่ว่าคุณมาให้การกับทางปปชให้การเป็นพยานกับทางปปชหรือมาชี้ช่องแจ้งเบาะแสกับทางปปช
อืม
เงื่อนไขที่สองก็คือว่าอ่า
ค่ะ
การที่คุณไปถูกกลั่นแกล้งเนี่ยนะครับ ก็เป็นเพราะว่าคุณน่ะมาให้ข้อมูล นะครับให้การเป็นพยานหรือว่าชี้ช่องแจ้งเบาะแสคดีที่อยู่ในอำนาจของคณะกรรมการปปชอย่างแรกคือให้การกับทางปปชเนาะ
อือฮึ
อย่างที่สองคือเป็นคดีที่อยู่ในอำนาจของคณะกรรมการปปช
อืมอืม
อย่างที่สามก็คือว่าการที่คุณมา ให้การเป็นพยานชี้ช่องแจ้งเบาะแสให้ข้อมูลกับทางปปชเนี่ยคุณต้อง ทำการโดยสุจริตอันนี้สำคัญเลย
ค่ะค่ะ
นะครับเพราะว่าสมมุติว่าการที่คุณเป็นเป็นผู้ร้องอ่ะ แล้วคุณมาร้องเพื่อกลั่นแกล้งใครบางคนนะครับอาจจะหวังผลประโยชน์บางอย่างส่วนตัว
อื ม ๆค่ะ
นะครับหรือว่ากลั่นแกล้งเขาเฉยๆเนี่ย
อืม
อันเนี้ยเราก็จะไม่ให้ความคุ้มครองเพราะถือว่าคุณไม่สุจริตนะครับ
อืม ๆ
แล้วก็เงื่อนไขสุดท้ายก็คือว่าพวกข้อมูลข้อเท็จจริงที่คุณมาให้การกับทางปปช
ค่ะ
จะต้องเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับการทำคดีของของทางปปช
อืม ๆ
เป็นประโยชน์ในที่นี้นะครับอยากอธิบายว่า มันไม่ได้อิงกับผลของคดีนะว่าคณะกรรมการปปชจะต้องชี้มูลหรือไม่ชี้มูลเขา
ค่ะ
นะครับขอแค่ว่ามันเป็นประโยชน์กับการทำคดีของคณะกรรมการปปช
อืม
แล้วคุณไปถูกกลั่นแกล้งอันเนี้ยก็สามารถที่จะให้ความคุ้มครองได้เช่นกัน
อืม อันนี้ก็คือข้อ สี่ ข้อที่คณะกรรมการ ปปช. เขาจะพิจารณา
ใช่
ว่าจะช่วยเหลือคุ้มครองหรือไม่
ใช่ครับใช่
ก็จะประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แล้วหลังจากที่สมมุติว่า ปป คณะกรรมการ ปปช. เนี่ยให้การคุ้มครองช่วยเหลือแล้ว ขั้นตอนต่อไปเป็นยังไงบ้างคะ
โอเคก็หลังจากที่ถ้าคณะกรรมการปปชมีมติให้ความคุ้มครองนะครับ
อืม ค่ะ
ต่อไปมันก็จะเป็นหน้าที่ของทางสำนักงานละ
ค่ะ
อธิบายง่ายๆก็คือว่าบางทีบางทีบุคคลภายนอกมองเข้ามาอาจจะไม่เข้าใจรูปแบบขององค์กร
ค่ะ
ครับองค์อำนาจใหญ่ก็คือจะเป็นคณะกรรมการปปชนะครับ
ค่ะ
เมื่อคณะกรรมการปปชมีมตินะครับหรือว่ามีนโยบายอะไรนะครับก็จะเป็นทางสำนักงานที่จะเข้ามารับลูกเพื่อดำเนินการในในส่วนของทางปฏิบัติหรืออะไรต่อครับเรื่องกฎหมาย
อืม
ป้องกันการฟ้องปิดปากก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ
เมื่อคณะกรรมการปปชมีมติให้ความคุ้มครองใครสักคนแล้วครับ
อือฮึ
ก็จะเป็นหน้าที่ของสำนักงานปปชที่จะเข้ามาให้ความช่วยเหลือ
อืม
สิ่งที่สำนักงานปปชจะดูก็คือว่าดูว่าสิ่งที่ท่านถูกกลั่นแกล้งนะครับท่านถูกกลั่นแกล้งด้วยวิธีการไหน
อืม
นะครับ ถ้าท่านถูกกลั่นแกล้งด้วยการถูกฟ้องคดีแพ่ง นะครับ สำนักงานปปชก็มีทางเลือกอยู่ ว่าจะใช้วิธีการ ส่งเจ้าหน้าที่ เข้าไปแก้ต่างให้ครับเหมือนไปเป็นทนายความให้นะครับ
ค่ะ
หรือว่าจะใช้วิธีการจัดหาทนายให้ นะครับก็ได้หรือว่าจะ
ค่ะ
เป็นการช่วยค่าใช้จ่ายค่าทนายความ
ค่ะ
ก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของค่าใช้จ่ายค่าธรรมเนียมขึ้นศาล
อืม ค่ะ
ค่าใช้จ่ายในการต่อสู้คดีนู่นนี่นั่นทั้งหลาย
ค่ะ
อันนี้ก็ก็ก็สามารถเข้าไปให้ความช่วยเหลือได้
ค่ะ อืม
นะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าในส่วนของคดีอาญา
อืม
นะครับ ถ้าเป็นในส่วนของคดีอาญามันก็มีอยู่สอง
ค่ะ
สอง step step ของการแจ้งความร้องทุกข์นะครับ
ค่ะ
หรือว่า step ของการฟ้องคดีอาญาขึ้นศาลไปแล้ว
อืมอืม
นะครับ ก็จะมีรายละเอียดที่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นอยู่ในชั้นอของการแจ้งความร้องทุกข์
อืม
นะครับ อยู่ในชั้นพนักงานสอบสวนหรือชั้นอัยการ คณะกรรมการปปชก็จะส่งมติความคุ้มครองเนี่ยไปให้ เพื่อที่จะให้ทางพนักงานสอบสวนหรือพนักงานอัยการเอาไปรวมเป็นสำนวนคดีอาญา
ค่ะ
นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องที่มีการฟ้องคดีอาญาในชั้นศาลแล้ว
อือฮึ
มันก็จะแยกย่อยไปอีกนะครับ
อืม ๆ
เพราะว่าคดีอาญาเนี่ยมันฟ้องได้ทั้งเอกชนฟ้องกันเอง หรือว่าเป็นอัยการฟ้องให้นะครับ ถ้าเป็นกรณีเอกชนฟ้องกันเอง อันเนี้ยทางปปชเนี่ยก็จะเข้าไปช่วยเหลือเหมือนคดีแพ่งอะครับ
ค่ะๆ
หาทนายความให้หรือว่าจะเป็นในส่วนค่าใช้จ่ายใช่
ค่าใช้จ่ายอื ม ๆ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคดีที่พนักงานอัยการเป็นคนฟ้อง
ค่ะ
นะครับ โดยหลักแล้วอ่ะอัยการเป็นรัฐใช่ไหมครับ
ค่ะ
ปปชก็เป็นรัฐโดยโดยหลักแล้วอ่ะรัฐจะไม่เข้าไปเป็นคู่ความกับรัฐกันเอง
อือฮึ อือฮึ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ปปชจะช่วยได้ในส่วนนี้ก็คือจะเป็นการส่งมตินะครับ ไปให้กับทางท่านที่เดือดร้อนเนี่ยเอาไปยื่นเป็นคำร้องต่อศาล
อัยการอืมๆ
นะครับ ยื่นคำร้องที่ศาลให้ศาลนำไปประกอบการพิจารณานะครับ
ต่อศาล
ว่าจะยกฟ้องหรือไม่หรืออะไรยังไงก็ตามครับ
อืม อืม ๆ
แล้วก็สุดท้าย
ค่ะ
คือในส่วนของถ้าท่านถูกกลั่นแกล้งดำเนินการทางวินัยนะครับ ทางปปชจะส่งมติเนี้ยไปให้ผู้บังคับบัญชาของท่านที่ตั้งสอบวินัยท่านอยู่
อืม ค่ะ
แล้วผลก็คือว่าทางผู้บังคับบัญชาของท่านต้องยุติการดำเนินการทางวินัยทันที
อืม
ครับผม อันนี้เป็นการเป็นการให้ความช่วยเหลือใช่ใช่ครับ
ทันทีเลย ค่ะ ๆ ก็นี่ก็น่าจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ครอบคลุมแล้วเนาะเจนวิทย์ ในส่วนที่หลาย ๆ คนสงสัย
ครับ
ว่าหลังจากที่มีการยื่นเข้ามาขอความช่วยเหลือคุ้มครองในเรื่องของกฎหมายป้องกันการฟ้องปิดปากเนี่ย กระบวนการหรือว่าขั้นตอนต่างๆ มันจะเป็นยังไง ซึ่งวันนี้เราก็ว่าเราก็คุยกันน่าจะครบ
ครับ อืม
ครบแล้ว
ครับจริงๆจริงๆมันก็จะยังมีรายละเอียดอื่นๆอีกที่อยากให้อ่าทางทางท่านผู้ชมอะครับ
หรือว่าเจนวิทย์มีอะไรที่อยากจะพูดอีกไหม อืม ค่ะ
ที่อาจจะเป็นคนที่เขาได้รับความเดือดร้อนจริงๆเนี่ย
อืม
ได้ได้รู้รายละเอียดเพราะว่ายกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับที่เราจะสนับสนุนให้ด้วยความที่มันเป็นเงินของภาครัฐอะครับเวลาจะเอาเงินออกไปอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องมีรายละเอียดเช่นว่าอ่าโอเคแม้ทางปปชจะมีมติให้ความช่วยเหลือเรื่องเงินจริงๆ
ค่ะ อ๋อค่ะ อืม
แต่ว่าถึงเวลาตอนที่จะเอาเงินออกไปจริงอ่ะคุณก็ต้องมีอ่าหลักฐานใบเสร็จสัญญานู่นนี่นั่นนะครับอันเนี้ยอยากให้ทาง
มีหลักฐานอา ค่ะ ค่ะ
อ่า ไนซี่อ่ะ
ค่ะ
เชิญอาจจะเป็นทางคลังของเรานะครับ
อ่าฮะ
หรือว่าในส่วนของสำนักค้ดีก็ได้นะครับอ่า
ได ได้เลย ได้เลย
มา มาให้ข้อมูล
ก็เป็นอันว่าในส่วนของเรื่องขั้นตอนหรือว่ากระบวนการในการเข้ามาขอความช่วยเหลือหรือว่าคุ้มครองใดๆเนี่ยเรามีเรียบร้อยแล้วที่จะอธิบายให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันแต่มีอีกขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญมากเลยในเรื่องของเอกสารแล้วก็หลักฐานต่างๆในเรื่องของการใช้จ่ายเรื่องเงินอย่างที่เจนวิทย์บอกว่ามันจะมีในเรื่องของการเบิกเงินมาขอขอรับการคุ้มครองซึ่งมันก็มีหลายหน่วยอ่าหลายหลายหน่วยที่ต้องดูแลเช่นสำนักคลังสำนักนโยบายและแผนที่เขาดูแลเรื่องกองทุนปปช
ครับ ใช่ กองทุนใช่ใช่
ที่เขาจะเอาเงินจากกองทุนปปชเนี่ยมาช่วยเหลือท่านเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าหรือว่ามีโอกาสเนี่ยนายจะเชิญขอทั้งสองสำนักเนี่ยมาคุยกันเพื่อให้เราได้รับทราบกันข้อมูลที่มันครบถ้วนจริงๆตามกระบวนการ
ครับ
เนาะแต่ว่าสำหรับวันนี้เนี่ยนายต้องขอบคุณเจนวิทย์มากเลยที่แบบมานั่งคุยกับนายวันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเขาเป็นคนที่คิวทองมากคิวก็คือไม่ค่อยจะว่างเราก็เลยต้องรวบตัวมาคุยกันวันนี้ให้ได้นะคะแล้วยังไงก็ตามเดี๋ยวนี้จะต้องเชิญเจนวิทย์มาพูดกันอีกรอบหนึ่ง
ครับ
เนาะในเรื่องนี้แหละหลายๆหลายๆครั้งเลยเดี๋ยวเราค่อย
ได้ ได้ ขอสักสามชั่วโมงได้ไหมรอบหน้า
ได้เลยเพราะว่ารอบนี้รู้สึกว่าเวลามันผ่านไปเร็วมากนะคะเอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่มาเจอกันเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> โอเค ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับขอบคุณครับ